คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2แล้วที่ไม่ใช่การสปอยหนังทั้งเรื่องแต่จะเป็นการพูดคุยกันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหนัง The Village หมู่บ้านเพราะว่ามันเป็นหนังที่ถ้าหากเราดูตัวหนังจริงๆเราจะต้องดูจนจบเราถึงจะเข้าใจเรื่องทั้งหมดก็เลยจะต้องมีการพูดคุยกันสักนิดหน่อยหลังจากดูเรื่องนี้กันแล้วเพราะว่าถ้าหนังที่มันออกแบบมาให้เราดูจนจบถึงจะเข้าใจเนี่ยเราขาดท่อนใดท่อนหนึ่งในเรื่องนี้ไปมันอาจจะเสียใจความในการตีความไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเราค่อยๆมาดูกันเรามาพูดถึงใจความของหนังเรื่องนี้กันเลยแล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากจะรู้ในส่วนของเนื้อเรื่องตามสิ่งที่หนังมันเล่าตามที่มันควรจะเป็นแนะนำให้ไปดูคลิปตัวเนื้อเรื่องที่เราสปอยกันไว้ก่อนหน้านี้หรือไปดูหนังนะครับแต่คราวนี้เราจะมาพูดคุยในฐานะที่ทุกคนนั้นรู้เรื่องราวในนี้หมดแล้วแต่อาจจะไม่ได้มาเชื่อมโยงกันเราก็ค่อยๆมาดูโดยที่เราได้ทำแผนภาพความสัมพันธ์ของตัวละครทั้งหมดนี้ไว้ให้ถ้าหากเราแยกเป็นประเด็นประเด็นออกมาเราก็จะรู้ได้ว่ามันเป็นเรื่องราวของคนในหมู่บ้านคามนใช่ไหมซึ่งใจความของหนังเรื่องนี้เนี่ยคือการต่อสู้กันระหว่างความเป็นอนุรักษ์นิยมและผลประโยชน์ความเป็นอนุรักษ์นิยมเนี่ยก็บอกโดยเส้นสีฟ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับละครโนที่ละครโนนี้จะนำพาไปถึงเรื่องอื่นๆเช่นสภาพแวดล้อมที่ยังดีอยู่ธรรมชาติที่สดใสเป็นเรื่องราวที่เหล่าตัวเอกทั้งหมดเนี่ยมิซากิยิวหรือว่าโคกิจินั้นเคยผ่านมาเป็นช่วงเวลาดีๆในหมู่บ้านหลังนี้นั่นคือฝั่งหนึ่งส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของโรงขยะที่สร้างโดยไอ้เจ้าชูซากุนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันในเรื่องซึ่งมันเป็นสิ่งที่นำพาเม็ดเงินมาให้เขามากมายเรื่องราวมันก็เริ่มต้นจากตระกูลของชูซากุหรือแม่เขาที่ชื่อฟูมิเป็นนายกเทศมนตรีมานานมากแล้วแล้วก็เป็นคนที่มีอิทธิพลอยู่ในหมู่บ้านนี้โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงละครโนซึ่งเรื่องราวนั้นมันก็ดำเนินมาจนถึงที่คุณฟูมินั้นพยายามจะถ่ายทอดศิลปะละครโนให้กับเจ้าโคกิจิลูกชายคนหนึ่งคุณฟูมิน่ะชอบละครโนมากและไอ้เจ้าคุณโคกิจิที่ได้รับการแสดงศิลปะละครโนนี้มาเขาก็เอาไปสอนคนอื่นๆอีกมากมายซึ่งรวมถึงยิวกับมิซากิด้วยอันนี้ก็เลยเป็นฝั่งของละครโนไปส่วนลูกชายคนหนึ่งนั้นเขาเริ่มที่จะสร้างโรงขยะซึ่งแน่นอนโรงขยะนั้นมันไม่ใช่ว่าจะสร้างกันได้ง่ายๆหรอกมันจำเป็นจะต้องทำประชามตินู่นนี้นั่นเยอะแยะซึ่งการที่จะมีโรงขยะมาอยู่ในหมู่บ้านของตัวเองจะไปให้ทุกคนเห็นด้วยได้ยังไงกันเล่าซึ่งมันก็มีคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยและเป็นตัวตั้งตัวตีเลยนั่นก็คือพ่อของยิวพ่อพระเอกแต่ว่าเจ้าชูซากุนั้นก็เก็บเรื่องได้ดีสุดๆเขาส่งคนไป ยั่วยุพ่อพระเอกจนสุดท้ายกลายเป็นว่าพ่อพระเอกนะฆ่าคนตายพร้อมกับเผาตัวเองแล้วก็ศพที่เขาฆ่าในบ้านหลังนั้นไปด้วยและชูซากุก็ปิดข่าวทั้งหมดทำให้ไม่มีใครออกมาคัดค้านเรื่องการสร้างโรงขยะนี้อีกแล้วโรงขยะนี้ก็ตั้งขึ้นมาได้คนที่รับเคราะห์จากการที่พ่อพระเอกฆ่าคนแล้วก็เผาไปน่ะจะเป็นใครไปได้ล่ะก็ต้องเป็นพระเอกยิวกับแม่ของเขาคิมิเอะแม่ของเขาที่สูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปนั้นก็เสียศูนย์ไปเลยกลายเป็นผีพนันเพราะว่าเดิมทีนั้นตัวเองไม่ได้มีหน้าที่หาเงินนี่นั่นก็เป็นภาระให้มาซวยซ้ำซวยซ้อนใส่พระเอกยิวอีกต่างหากเพราะว่าแม่เขาไปติดพนันแล้วก็ไปกู้หนี้ยืมสินมาจากเจ้ามารุโอกะยากุซ่านะทำให้พระเอกยิวนั้นก็ต้องไปทำงานในโรงขยะแล้วก็หาเงินมาใช้หนี้เจ้ามารุโอกะด้วยซึ่งรวมถึงการทำเรื่องเทาๆอย่างการเอาขยะอันตรายไปฝังกลบในตอนกลางคืนด้วยนะนั่นก็คือเรื่องราวของครอบครัวพระเอกส่วนเรื่องราวในหนังนั้นเริ่มต้นโดยที่มิซากินั้นกลับมาที่หมู่บ้านคามอนอีกครั้งโดยที่คนอื่นๆนั้นอยู่ในหมู่บ้านนี้กันอยู่แล้วมิซากินะเข้ามาทำงานเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงขยะนี้ซึ่งแน่นอนเราบอกว่ามันเป็นการต่อสู้กัน2ทางนะระหว่างโรงขยะที่มันเป็นสัญลักษณ์แห่งผลประโยชน์และความโลภกับละครโนที่เป็นสิ่งดีงามที่ถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ล้าหลังไปแล้วเรื่องราวก็จะเกิดขึ้นวนเวียนกันแบบนี้แล้วเราค่อยๆมาดูทีละจังหวะของหนังเรื่องนี้กันเริ่มต้นในฉากแรกของละครโนซึ่งคนที่เล่นละครโนในครั้งนี้จะต้องเป็นเจ้าโคกิจิก่อนที่เขาจะออกจากหมู่บ้านนี้ไปแน่นอนเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ยิวกับมิซากินั้นยังเด็กอยู่แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่พ่อของเขาก่อเหตุฆ่าคนพร้อมกับเผาบ้านแล้วก็เผาตัวเองตายตามไปด้วยแล้วเหตุการณ์นี้นั้นก็ถูกเก็บเงียบโดยชูซากุรวมถึงโคกิจินั้นที่รู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องแล้วตัวเองทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยออกจากหมู่บ้านนี้ไปแล้วไปเป็นตำรวจแล้วนั่นก็ทำให้ยิวนั้นต้องใช้ชีวิตอย่างมีตราบาปว่ากลายเป็นไอ้ลูกอาชญากรมาจนถึงปัจจุบันส่วนมิซากินั้นก็ไปตามทางของเธอที่เธอเข้าไปทำงานโตเกียวและสุดท้ายก็กลับมาที่หมู่บ้านคามนในไทม์ไลน์ปัจจุบันเช่นเดียวกันด้วยความที่มีตราบาปขนาดนั้นก็เลยทำให้ยิวน่ะไม่สามารถที่จะต่อล้อต่อเถียงกับใครได้ใครจะว่าใครจะอัดใครจะซ้อมเขาก็ต้องอดทนเพราะว่าถ้าหากมีเรื่องอะไรมากไปกว่านี้เขาคงจะอยู่ที่หมู่บ้านนี้ไม่ได้แน่ๆซึ่งนั่นควรจะเป็นคำถามของเราเนาะว่าทำไมเขาถึงยังอยากอยู่หมู่บ้านนี้ขนาดนั้นล่ะใช่แล้วเพราะว่ามันยังเป็นการต่อสู้กันระหว่างความรักในหมู่บ้านที่เดิมทีมันเคยดีของตัวเองอยู่ด้วยไงล่ะซีนต่อมาเป็นซีนแสดงความอเนจอนาถสุดๆของแม่เขาที่วันๆเอาแต่เกาะลูกกินแถมขอตังไปเล่นปาจิงโกะอีกต่างหากนั่นก็เลยทำให้เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสของพระเอกขึ้นพ่อเขาน่ะสร้างความลำบากไว้ให้เขามากกว่าที่ตัวเองคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ยและซีนต่อมาคือการฝังกลบขยะต้องห้ามในตอนกลางคืนว่าโรงขยะนี้น่ะมีรายได้เสริมเป็น แหล่งเงินเทาๆจากเจ้ามารุโอกะที่ไปรับขยะอันตรายที่ต้องใช้เงินในการกำจัดแต่ว่าก็เอามาฝังกลบที่นี่ไปแทนซึ่งคนที่คอยควบคุมกิจการนี้ก็คือเจ้าโทรุลูกชายของชูซากุแต่ถ้าหากเราดูไปตามหนังจริงๆเนี่ยกว่าเราจะรู้ว่าโทรุเป็นลูกชูซากุนั้นนะก็ไกลมากเลยนะหรือไม่เราต้องตีความจากหนังเอาเองว่าการที่เราเห็นโทรุเดินมาคู่กับชูซากุเนี่ยเราจะต้องตีความว่าเขาเป็นพ่อลูกกันได้เลยโอ้ยนั่นมันก็อัจฉริยะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยและซีนต่อไปเป็นซีนที่พระเอกนั้นได้ยินเสียงมาจากรูของบ่อขยะซึ่งอันนี้เป็นความคิดเห็นของคนพากย์นะเราคิดว่ามันคือเสียงแห่งธรรมชาติเสียงที่ร่ำร้องให้หยุดโรงขยะนี้ไปซะเพราะมันคือสัญลักษณ์ของธรรมชาติของละครโนที่พยายามจะต่อสู้กลับไปหาความโลภของมนุษย์อยู่แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ทำอะไรหลังจากนี้ซึ่งพระเอกมันไม่ได้ทำอะไรนะก็ได้ธรรมชาติลงโทษแน่ๆแล้วซีนต่อมาก็คือซีนที่มิซากิน่ะเข้ามาทำงานที่นี่แล้วได้เจอกับยิวประเด็นนี้เนี่ยอยากจะคุยเรื่องมิซากิยิวแล้วก็โทรุหน่อยนะโทรุน่ะเป็นตัวแทนของคนที่มีอำนาจสูงสุดในโรงขยะซึ่งเป็นความเน่าเฟะของหมู่บ้านนี้รวมถึงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะฉุดรั้งให้ชีวิตของพระเอกยิวน่ะตกต่ำลงเพราะว่าเขาเป็นคนที่ถือความโกรธแค้นของผู้คนไม่มากว่ายิวน่ะมันเป็นลูกชายของอาชญากรไม่ใช่หรือไงรวมถึงเขาก็ชอบมิซากิด้วยก็เลยทำไมต้องเป็นคนอย่างยิววะที่ได้ไปเนี่ยรวมๆแล้วก็หลายเรื่องอยู่นะซีนต่อมาที่เปลี่ยนชีวิตของยิวไปในหนังเรื่องนี้เลยก็คือซีนที่โคกิจินั้นกลับมาหาแล้วทั้ง3คนโคกิจิมิซากิแล้วก็ยิวนั้นได้กลับไปแสดงละครโนด้วยกันอีกครั้งถึงมันจะเรียกว่าเป็นยิวดูมิซากิกับโคกิจิเล่นละครโนก็เถอะแต่ว่ามันก็เป็นซีนที่กระตุกในความทรงจำเก่าๆและความผูกพันเดิมของเขาขึ้นมามากเลยในสมัยที่เขายังสนิทกับละครโนหรือว่าสิ่งเดิมๆที่มันดีอยู่นั้นตอนนั้นน่ะอะไรๆมันก็ดีไปหมดเลยจริงๆซึ่งไม่ใช่แค่ยิวหรอกสำหรับทุกคนนะก็คิดแบบนั้นเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นโคกิจิมิซากิหรือแม้กระทั่งคุณฟูมิที่เอาจริงๆนะกว่าเราจะเข้าใจว่าคุณฟูมิน่ะรักในละครโนหมู่บ้านแบบดั้งเดิมรักเจ้าโคกิจิที่สืบทอดละครโนแล้วก็เกลียดเจ้าชูซากุน่ะโอ้โหกว่าจะรู้หมดนี่หนังก็จบไปแล้วแล้วหนังก็เล่าด้วยภาพที่ตัดไปตัดมาจนเราต้องจับใจความได้ว่านั่นแหละการที่โคกิจิมาแสดงละครโนกับมิซากิตั้งแต่วันนั้นยิวนั้นก็เอาละครโนออกไปจากหัวตัวเองไม่ได้เลยในทุกๆอากัปกิริยาที่เขาทำนั้นมันทำให้เขาอยากกลับไปหาละครโนอยู่เรื่อยๆบางทีก็ว่ามันเป็นความรู้สึกผูกพันจากในอดีตแต่สำหรับเราที่ตีความไปอีกแบบนึงเราก็จะคิดว่ามันเป็นอาถรรพ์เหมือนกันนะมันเหมือนกับของมีครูอะไรประมาณนั้นน่ะซึ่งเราว่าละครโน มันก็มีพลังแบบนั้นจริงๆนะและมันมีซีนที่บ่งบอกแบบนั้นด้วยก็คือการที่อยู่ในงานเทศกาลแล้วยิวกับมิซากินั้นได้มาดูละครโนด้วยกันก็ที่แสดงโดยโคกิจินี่นั่นแหละละครโนนั้นมันดึงภาพเก่าๆของเขาออกมาทำให้เขานั้นเห็นบ้านที่ถูกเผาโดยพ่อของเขาเองใช่แล้วล่ะตอนนั้นมันก็เป็นการแสดงละครโนเหมือนกันซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากเราย้อนไปดูในแผนภาพมันเป็นการต่อสู้กันระหว่างละครโนกับโรงขยะใช่ไหมคนที่มันจะต้องเกี่ยวข้องกับทั้งสองเรื่องนี้น่ะก็คือ2คนคนที่มีเส้นสีแดงออกมาแล้วก็มีเส้นสีฟ้าออกมาด้วยก็คือมิซากิกับยิวเพราะฉะนั้นมันเป็นการต่อสู้กันของ2คนนี้ว่าเราจะเลือกไปในเส้นทางไหนแต่ว่ามิซากิน่ะเลือกไปในอีกเส้นทางหนึ่งเธอไม่ได้เลือกละครโนเธอไม่ได้เลือกที่จะต่อต้านโรงขยะซึ่งก็ไม่แปลกกันเนาะเธอตั้งใจกลับมาทำงานประชาสัมพันธ์โรงขยะนี่เนาะแต่เธอเลือกเส้นทางนั้นเลือกที่จะทำให้ธุรกิจเกี่ยวกับโรงขยะนั้นมันเติบโตขึ้นมันก็เป็นเส้นทางหนึ่งที่จะช่วยยิวได้เริ่มจากการให้ยิวนั้นไปพาเด็กทัศนศึกษานั่นแหละถึงมันจะเป็นการพายิวออกไปจากจุดนี้ได้อย่างเห็นผลทันทีเพราะว่าการพาเขาออกไปอยู่ในสปอตไลท์น่ะมันจะทำให้เขาไม่ถูกรังแกและไม่ถูกกดขี่อีกซึ่งนั่นไม่เป็นเรื่องที่น่าชอบใจของเจ้าโทรุเลยเพราะว่าโทรุน่ะอยากให้เจ้ายิวน่ะอยู่ในความมืดและทำให้คนที่ไม่รู้ว่าเข้าใจถูกหรือเข้าใจผิดนั้นเข้าใจว่ายิวน่ะเป็นแค่ลูกฆาตกรต่อไปซึ่งเราคิดว่าใจความของการผลักดันยิวให้เป็น PR ด้านนี้ของโรงขยะน่ะมันเป็นประมาณนี้แหละแต่ว่ามันเป็นมูฟด้านโรงขยะไงมิซากิน่ะพอกลับมาถึงบ้านปุ๊บก็ไม่ได้ทิ้งเส้นทางของละครโนไปซะทีเดียวเธอดันเอาหน้ากากละครโนเรื่องคันตันมาให้กับยิวด้วยนั่นทำให้ยิวนั้นถูกผลักดันไปในทั้งสองเส้นทางทั้งเรื่องละครโนแล้วก็เรื่องโรงขยะซึ่งเส้นทางการเดินต่อไปของยิวหลังจากนี้มันก็จะเป็นไปในทางครึ่งๆกลางๆคือเจริญไปสุดในทางของโรงขยะเพราะว่าเป็น PR มีคนมาถ่ายสารคดีอะไรมากมายทำให้หมู่บ้านนี้มีคนเข้ามาท่องเที่ยวมากขึ้นแต่หน้ากากนั้นน่ะก็พาให้เขาอยากกลับไปเล่นละครโนหรือว่ากลับไปสู่สิ่งที่เรียบง่ายที่ดั้งเดิมที่คลาสสิกด้วยเช่นเดียวกันภาพมันถึงได้ตัดไปตัดมาและกลายเป็นซีนที่พระเอกยิวนั้นรำอยู่กลางลานกองขยะอย่างเงี้ยและเวลาก็ผ่านไปกลายเป็นหมู่บ้านนี้น่ะมีคนมาท่องเที่ยวมากมายรวมถึงรายการมาถ่ายสารคดีต่างๆเยอะแยะชีวิตของเจ้ายิวนั้นก็พลิกผันมาเพราะว่าเขาน่ะอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์มีคนมาถ่ายนู่นนี่นั่นตลอดเวลานั่นทำให้เจ้าโทรุนั้นก็ไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเขาได้ก็ถือว่ามิซากิน่ะช่วยยิวสำเร็จไปได้ในระดับหนึ่งนั่นแหละนะเจ้าโทรุก็เลยเริ่มเดินเกมในเมื่อด้อยค่าเจ้ายิวมันไม่ได้ผลเขาก็มาใส่ตรงๆกับมิซากินั่นแหละก็เลยจะเข้ามาข่มขืนมิซากิโดยที่เจ้ายิวนั้นกลับมาช่วยได้ทันพอดี นั่นเป็นเรื่องน่าโมโหต่อเจ้าโทรุมากว่าทำไมมิสกิต้องเลือกมึงวะเนี่ยไอ้ลูกฆาตกรที่ฆ่าคนเพราะโมโหโทโสนั่นน่ะเขาก็เลยยั่วยุยิวโดยการเข้าไปต่อยเข้าไปชกอัดเขาโดยหวังว่ายิวนั้นจะโมโหโทโสเหมือนพ่อตัวเองแล้วก็ทำร้ายเขาหวังว่าสันดานมันจะเหมือนกันใช่ไหมล่ะแต่ว่าเรื่องราวมันไม่ได้ไปจบแบบนั้นนะสิถ้าเราเล่าแบบรู้เนื้อเรื่องแล้วก็ต้องบอกว่ามันไปจบที่มิซากินั้นเป็นคนฆ่าเจ้าโทรุไปต่างหากแล้วยิวนั้นก็ช่วยเหลือมิซากิโดยการเอาศพเจ้าโทรุไปฝังที่ลานกองขยะนั่นก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าโทรุน่ะหายไปจากหมู่บ้านแต่ก็ไม่ได้มีใครสนใจอะไรมากมายหรอกเพราะว่าเดิมทีเขาก็เป็นคนเสเพลมาจากไหนอยู่แล้วส่วนเจ้ายิวกับมิซากินั้นก็ทำให้หมู่บ้านนี้เจริญขึ้นไปมากๆและเป็นที่ชื่นชอบของนายกเทศมนตรีไอชูซากุนี่ใหญ่เลยถึงเรื่องมันจะเป็นไปในทางนี้แต่ว่ามันก็มีคนจมูกดีอยู่คนหนึ่งนะนั่นก็คือเจ้าโคกิจิที่เป็นตำรวจนะสิเขารู้สึกว่าการที่เจ้าโทรุนั้นหายไปนะมันแปลกๆและเขาก็เลยเริ่มที่จะตามสืบดูมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับคนพวกนี้หรือเปล่านะและเขาก็ได้เบาะแสมาจากเจ้าเคอิจิน้องชายของมิซากิว่ามันมีการกบฝังขยะอันตรายเป็นธุรกิจสีเทาลับๆเขาก็เลยไปจับได้ตอนกลางคืนนั่นทำให้ทุกอย่างนั้นความแตกออกมาว่าธุรกิจโรงขยะนี้น่ะมันก็เป็นแหล่งเงินชั้นดีสำหรับเงินสีเทาต่างๆโดยเฉพาะเงินจากเจ้ายากุซ่ามารุโอกะนะแถมไปรู้มากกว่านั้นอีกเพราะว่ามันดันไปเจอศพของเจ้าโทรุที่ยิวกับมิซากินะเอามาฝังไว้ที่นี่ดูท่าทางจะเป็นเรื่องใหญ่สุดๆแล้วก็ส่งผลเสียหายต่อหมู่บ้านที่กำลังดังอยู่ตอนนี้มากๆเลยล่ะซึ่งเจ้าโคกิจิที่ตอนนี้เป็นตำรวจนั้นก็รู้สึกได้อีกแล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนพยายามเก็บเรื่องให้เงียบไว้แน่นอนเพราะว่าในตอนสมัยที่มีคนต่อต้านการสร้างโรงขยะนี้น่ะการสืบสวนนั้นก็ถูกปิดไปเงียบๆเหมือนกันแปลว่าพอเรื่องถึงเจ้าชูซากุแล้วด้วยฝีมือการเล่นกำลังภายในนั้นเรื่องที่มันจะเป็นความเสียหายต่อหมู่บ้านหรือว่าโรงขยะน่ะก็จะถูกทำให้เงียบไปอยู่ดีเขารู้สึกได้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยสินะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันนำพามาสู่การที่ชูซากุน่ะมาคุยกับยิวว่าเขาน่ะรู้ทุกอย่างแล้วนะเขารู้ถึงมือถือของโทรุที่มันถ่ายรูปนายตอนทำธุรกิจสีเทานั้นได้รวมถึงฉากที่เจ้าโทรุนั้นพยายามข่มขืนมิซากินายกับมิซากิฆ่าโทรุตายใช่ไหมล่ะแต่ไม่เป็นไรสิ่งที่เราต้องทำก็คือการปิดเรื่องให้เงียบถ้างั้นเรามาโบยความผิดให้มิซากิไปดีไหมว่าเธอเป็นคนทำทุกอย่างไงนายกับฉันจะได้อยู่ดูแลที่นี่ต่อไปซึ่งโมเดลแบบนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วแน่นอนถ้าหากเจ้าโคกิจิมองออกยิวก็ต้องมองออกเหมือนกันแหละว่าในสมัยที่พ่อของเขามีเรื่องนี้ขึ้นมาน่ะมันก็ถูกเก็บให้เงียบแบบนี้เช่นเดียวกันหรือไปให้ไกลกว่านั้นมันอาจจะเป็นเจ้าชูซากุนี่เองก็ได้ที่ส่งคนเข้าไปยั่วโมโห พ่อพระเอกจนทำให้เขากลายเป็นอาชญากรฆ่าคนพร้อมกับเผาบ้านน่ะแต่ฝีมือการปิดข่าวก็ต้องเป็นของชูซากุแน่ๆเพราะว่าเขาน่ะต้องการให้โรงขยะนี้มันสร้างเสร็จเพราะว่าความโลภในเงินพวกนั้นน่ะสินั่นแหละก็เลยนำพาไปสู่ฉากสุดท้ายว่ายิวนั้นก็เลยฆ่าเจ้าชูซากุตายไปแล้วทำให้แม่ของชูซากุนั้นฟูมิยิ้มออกมาได้แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องละครโนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้ว่าเพลงสุดท้ายที่คุณแม่ฟูมิน่ะร้องออกมามันเป็นความหมายยังไงอะนะแต่สำหรับเราเรามองประมาณว่าครั้งนี้น่ะฝั่งโรงขยะเป็นฝั่งที่แพ้นะมันหมายถึงว่าธรรมชาตินั้นสามารถที่จะเอาคืนสิ่งที่เป็นของเขากลับไปได้สำเร็จเพราะว่ามันจบด้วยนายกเทศมนตรีนี้ตายหรือเจ้าโคกิจิที่ไปเป็นตำรวจสุดท้ายสิ่งใดที่มันเข้ามาเพื่อทำลายธรรมชาติมันก็ถูกทำลายไปหมดแต่ก็เนาะนั่นมันเป็นการคาดเดาสนุกสนุกคลิปนี้ก็เลยไม่ได้ตั้งใจที่จะมาพูดเป็นฉากๆไปขนาดนั้นซึ่งเดิมทีไม่ได้คิดว่ามันจะยาวขนาดนี้ด้วยเนี่ยก็หวังว่าใครที่ไปดูคลิป spoil The Village หมู่บ้านก่อนหน้านี้มาแล้วงงจะได้เข้าใจมากขึ้นหรือว่างงมากขึ้นก็ไม่รู้แต่ก็ถือว่าได้มาคุยกันหลังดูก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe Channel นี้ไว้ด้วยนะครับ Channel เล่ามันทุกเรื่อง